อยู่ยังไงก็
ก็เราจะตั้งแบบให้ติดตรงรูปหัวใจหมดเลยเนี่ยตรงนี้
ใช่ครับผมนี่นะ ไปก็ได้เตรียมตัวถือของผมก็ถือดอกกุหลาบ
ก็นะครับผม นี่นะครับผมทุกคน ทุกคนสวยไหมดูพระจันทร์ดิ
ดูพระจันทร์ก็เต็มดวงนะผม
นายเป็นนันโชว์ดอกกุหลาบดิ โชว์นี่นะครับผมนี่ไปแต่เราไปกันนะไป
มาสะพายครับ
เอ้า ขอบใจเจ้าสองคนมาก
อ๋อ นี่ครับผม
ผมไปนั่งคุยกับหญิงเพชรไหม
แต่ครับผม
พี่เด็ก
อืมสวยมากๆเลย
หญิงเพชรครับเชิญตรงนี้ครับ เรายังไม่อาบน้ำเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดพาหลอนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมทุกคนก็ วันนี้นะผมมากับเพื่อนนั้นนะผมพวกผมสองคนวางแผนไว้นะครับผมมาเพื่อนนั้น ก็วันเนี้ยเราวางแผนไว้นะก็เป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมเพื่อนนั้น
ใช่ครับเพื่อนวัด
ก็นะครับผมเราวางแผนไว้ว่าเราจะซื้อนี้ให้หญิงเพชรใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปสะพายยิงเพชรกันนะทุกคน
นี่นะทุกคน ไปเซอร์ไพรส์หญิงเพชรกันนะครับนี่ของวาเลนไทน์ทุกคนเนี่ยน้ำโค้กนะคนละ
โค
ขวดแล้วก็นี่เดี๋ยวเราจะติด อะไรนะเขาเรียกนี่ลูกอมนะครับผมในเป็นแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวพวกผมอะจะนั่งทำกันนะครับผมจะไปเซอร์ไพรส์ท่านหญิงเพชรนะครับผมก็ตอนนี้ก็
โลก
ประมาณมืดๆแล้วแหละเนอะเพื่อนนันก็เราก็จะใส่หน่อยแต่ก็ยังไม่ค่อยใส่ขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมกับเพื่อนนันนะจะวางแผนนะแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่ติด ลูกอมนะเป็นรูปหัวใจนะทุกคนแล้วก็ไปให้ ท่านหญิงเพชรนะครับผมทุกคนยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจ ให้พวกผมด้วยนะครับผมอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พวกผมด้วยนะครับผมก็ที่สำคัญก็อย่าลืม ข้ามโฆษณาพวกผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้วัดพาหลอนด้วยนะครับเอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยว เราไปรับชมคลิปกันดีกว่าทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม
เตรียมของขวัญสะพายยิงเพชรในวาเลนไทน์นะผม
มาครับผมทุกคน พอเราเตรียมของขวัญนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะทุกคนจะตั้งกล้องดีๆกัน ตอนนี้นะครับผม ก็ จะมา เซอร์ไพรส์หญิงเพชรนะครับผมทุกคนนี่นะ ของขวัญ วาเลนไทน์นะครับผม เนี่ยติดตรงนี้นี่ ก็เราจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะทุกคน
อยู่ไหมเป็นวัด
อยู่อยู่
อยู่ไง อยู่อยู่ยังไงก็
ก็เราจะตั้งแบบให้ติดตรงรูปหัวใจหมดเลยเนี่ยตรงนี้
ใช่ครับผมนี่นะ
เราก็เล็งๆไว้ นี่แบบนั้น อันนี้กาวก็ติดนิ้วผมนะทุกคน
จะอยู่เปล่านะครับ
อยู่ อ๋อ
ไม่อยู่ด้วยเพื่อนวัด
อยู่ต้องปล่อยก่อนรอมันแห้งก่อน
เราต้องรอให้มันแห้งใช่ไหม
อืม
ทุกคนเห็นกันไหมครับผมทุกคน
มาตรงนี้ ติดเนี่ยยาวเลยนะครับผม
แล้วก็เราต้องติดข้างในใช่ไหมเพื่อน
ใช่ ติดให้หมดอะ ไม่ต้องให้เหลือ ติดหมดเลยนะครับผม นั่นแหละทำไปเล่นรอบๆนะ เนี่ยตรงนี้รอบๆนะ แต่ต้องเน้นแต่ตรงนี้ข้างๆนะ เนี่ยเริ่มติดแน่นแล้ว
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ออกมาจะสวยหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะทุกคน
ผมไม่รู้ว่าจะได้หรอนะครับผมคนเนี้ย ก็ ให้ดูประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ป่ะ
ใช่ครับผมทุกคน พี่ก็ช่วยดูให้ให้ผมกับเพื่อนบ้านหน่อยนะครับ
ทุกคนคิดว่าได้ไหมครับ เนี่ย
อืม พอพอได้ไหม เรื่องไงเพื่อนวัด ได้ไหม
น่าคนได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับเนี่ย
อืม
ได้อยู่นะ นี่ตรงนี้ติดตรงนี้นะตรงเนี้ย
ไปได้เลย
ไกลจัง สองเมตรไป
นี่พวกเราตั้งใจกันทำเลยนะผม
ก็จะได้อยู่นะทุกคนแม้ท่านหญิงเพชรนะครับ
ได้ไหม
ตอนนี้มัน ต้องรอมันแห้งก่อนนะทุกคนกลัวมันจะไม่ติดนะ เห็นไหม กาวติดนิ้วอ่ะ ได้อยู่นะขนาด
ได้อยู่เป็นวัด ไม่รู้ยิงเพชรจะชอบ ของขวัญพวกเราหรือเปล่าใช่ป่ะนะ
ใช่
ยังไม่แน่ใจอยู่ อย่างเขาก็ไม่เขาก็ไม่เคยได้รับของขวัญใช่ไหมเพื่อน
ใช่ ครับ
ครับทุกคน
แล้วก็ผมติดตรงนี้ ไป เดี๋ยว
อ๋อรู้ละคุณวัด ที่เหลือลมใช่ไหม ตรงนี้ มันเป็นช่องไม่ใช่เหรอตรงนี้มันเป็นช่อง
เดี๋ยวเรา
ใส่ลมให้เต็มเลย
นี่ใส่แล้วมา
ใส่ดิ นะทุกคนตรงนี้มันเป็นช่องนะเดี๋ยวใส่ลมให้เต็มเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะ ใส่รวมไว้ข้างในนี้นะทุกคน
ให้ล้นเลยนะผม นี่นะจอมาเป็นแบบนี้นะทุกคน
นี่นะทุกคนมันจะ แบบนี้นะ ทุกคนคิดว่าสวยไหม
สวยไหม พอได้ไหมครับผมทุกคน
พอแล้วนะ ผมว่า
ไปวัดถือไป
ยิงเพชร น่าจะชอบนะผม
ไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ไปหายิงเพชรกัน
ตอนนะผมเราตอนแรกเราจะไปหายิงเพชรนะแต่เราไปซื้อดอกกุหลาบมาเพิ่มนะทุกคน
ก็ทุกคนครับ ใช่ทุกคนได้ซื้อดอกกุหลาบมาเพิ่มหลายดอกเลยนะ
ก็ ไปเดี๋ยวผมขออนุญาต
หอมมากเลยนะดอกกุหลาบนี้นะ
ทุกคนเนี่ยนะ หอมอยู่นะทุกคน
มีหลายช่อเลยนะผมนี่นะ นะ
เออ
ของขวัญวันวาเลนไทน์ห้องยิงเพชรนะก็จะมีประมาณนี้นะผมทุกคนนี้นะ
ใช่ ก็มีน้องแมวด้วยด้วยน้องแมวน้องแมว น้องแมวนะทุกคนขนนุ่มมากก็นี้นะทุกคนประมาณนี้โดยรวมอ่ะ
นี่นะ
ก็น้ำโคก ก็นะผมบอบอบอ แล้วก็นะผม เราจะ
นี่นะครับผม
เอาเนี่ย เอาประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวลองเรียงดูด้วยว่าจะสวยละ เนี่ยทุกคนเนี่ยโอ้โหสวยนะเนื้อพนัน
อืม ไปเดี๋ยวไปหายิงเพชรกันดีกว่าทุกคนแต่ตอนนี้ก็ได้เวลาละจะเข้าประมาณสองทุ่มกว่าละ นี่นะก็ได้ซื้อโค้กมาอีกสองขวดยิงเพชรชอบกินโค้กนะทุกคน ไปทุกคน ไปยังคุณวัด
ก็นะครับประมาณนี้นะทุกคนจะไป
ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
ดูดูแล้วสวยดีไปเดี๋ยวเราไปหายิงเพชรกันนะครับผมพี่ๆ
ไป ไปก็ได้เป็นตัวถือของนะครับก็คือดอกกุหลาบ
ก็นะครับผม นี่นะครับผมทุกคน ทุกคนสวยไหมดูพระจันทร์ดิ
ดูพระจันทร์ก็เต็มดวงนะผม
นายพนันโชว์ดอกกุหลาบดิ โชว์นี่นะครับผมนี่ไปแต่เราไปกันนะไป
ไปไปสบายยิงเพชรกันดีกว่า
ก็ทุกคนพระจันทร์สวยมากๆนะครับผม
ไม่รู้ว่ายิงเพชรทำอะไรอยู่นะครับผม
ใช่ บ้านยังเปิดอยู่นะ ดูพระจันทร์ที่พนันนะ ก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ
รับไปบ้าน
เปิด ได้พนันเปิด
แต่แดน
มีใครอยู่ไหม
ไม่มีใครอยู่ครับผม
อ้าวไม่มีใครอยู่เลย หืม ท่านหญิงเพชรอยู่ไหน
แฟรงค์
เอาพี่แฟรงค์สวัสดีครับผม
อ้าวไปไหน
มายิงเพชรแล้วพี่
ฮะ
มาหายิงเพชร
หาใครนะ
ยิงเพชร
ยิงยิงเพชร
อ๋อหญิงเพชรอยู่ในห้องกับน้องพิมพ์อ่ะ
ไหน
ขอโทษนะครับ น้องพิมพ์ ขอโทษนะครับหญิงเพชรพอดีมีมีน้องน้องนายกับน้องวัดมาหาครับ
มาหาเรา
ทำอะไรอ่ะแต่งหน้าอยู่เหรอ
ก ำลังจะอาบน้
น้องมาหาครับ
ยิงเพชรสวัสดีครับผม
เดี๋ยวสวัสดีครับผม
เนี่ย
มีอะไรอ่ะอ๋อ
มาสะพายครับ
เอ้า
อ๋อ
ขอบใจเจ้าสองคนมาก
เดี๋ยวผม
ผม
ไปนั่งคุยกับหญิงเพชรไหมไปดิ
ได้ครับผม
อืมสวยมากๆเลย
หญิงเพชรครับเชิญตรงนี้ครับ เอายังไม่อาบน้ำเหรอครับหญิงเพชร
เราเล่นกับลูกน้องพิมอยู่
อ๋อผมก็อาบน้ำเสร็จสักพักละผมก็เข้าห้องไปกะว่าจะออกมาดูน้องหลงสักหน่อย แล้วน้องหลงน้องเพชรอาบน้ำยัง
มีสิ่งที่เราชอบด้วย
น้องนายชอบไหม ชอบไหม
ตอนนี้นะครับผมทุกคน
หญิงเพชรก็รู้จักเลยใช่ไหมครับน้องน้องน้อง
เรารู้จักเราเคยเห็น
ใช่อันนี้น้องวัดอันนี้น้องนัน ไปดิน้องหลงไปนั่งกับหญิงเพชรดิ
ขอบ ขอบใจเจ้าทั้งสองมาก
น้องดอกไม้ออกมาดูอะไร
ครับผม
ไม่เป็นไรครับท่าน ผมเป็นสายครับ
ผมยินดีครับ
แล้วพวกเจ้าทั้งสองไปไหนมาหรือ
ผมผมผมไปทานข้าวมาครับ
อ๋อ
ออกมาดูอะไรอ่ะ เอาดอกไม้ลูก
คนมีน้องดอกไม้ด้วยนะครับ
น้องดอกไม้ขา น้องดอกไม้ลูก ได้ยินที่พี่แฟรงค์พูดไหม อ้าวหนูยังไม่อาบน้ำเหรอคะ พรุ่งนี้วันอะไร
วันเลนไทน์
วันเสาร์วันนี้วาเลนไทน์น้องนันใช่วันเนี้ยวาเลนไทน์
เหรอ
สวัสดี
โอเค
สวัสดีครับผม
วันนี้วาเลนไทน์
อันนี้กินได้หรือ
กินได้ครับเป็นลูกอมน้องดอกไม้โชว์ดิลูกหนูจะไปกินลูกอมเยอะนะมานี่แฟนแกะให้
อืม
มานี่
ฟันแมงขึ้น
กินเสร็จแปรงฟัน
มามานั่งนี่เดี๋ยวฟันก็เป็นแมงอ่ะ
ก่อนนี้นะครับผม
นี่เอา มาหันหน้ามองกล้องอันนี้เขาเรียกว่าลูกอมครับนี่ ใช่เดี๋ยวผมป้อนนะครับทุกคนนี่ขออนุญาตป้อนเลยนะผมก็เองก็เขินเหมือนกันนะ <laughs> เขินเหมือนกันนะอันนี้ขออนุญาตนะครับ นี่
นี่นะครับผม
อร่อยไหมครับ มันมันแปลกๆไหม ขออนุญาตขออนุญาตเม็ดหนึ่งนะฮะ
มัน
อันนี้อันนี้น้องนันกับน้องวัดทำเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ตั้งใจเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่น่าเชื่อ
ทำประมาณ
ว่าสองหนุ่มสุดหล่อ
น่ารักมาก
สองหนุ่มสุดหล่อโผล่มาดึกๆเลยนะ โผล่มาดึกๆเลย
ใครได้ไปเป็นคู่ครองคงโชคดี
ใช่ครับ เป็นไงน้องใหม่ไปไหนมา
เอามา
มามาทักทายพี่ เอฟ ซีนะ
ก็คนดูนะครับได้ยินแล้วใช่ไหมครับผม
มาทักทายพี่ เอฟ ซี นะนั่งเลย
วันนี้ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับผม
ก็สวัสดีจากน้องใหม่นะครับทุกคน
อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่น้อง
เออ
น้องวัดกับน้องนันให้คล้ายๆของผมเลยนะที่ผมให้น้องๆในบ้านให้แล้วก็โค้กคนละขวดเหรอ
ใช่ครับ
รู้ได้ไงว่าหญิงเพชรชอบกินโค้กแบบนี้
ใช่ครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ ต้องรู้ดิไม่รู้ได้ไงไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ก็แบบ
หรอหรือว่าซื้อสุ่มมา
ใช่ครับ
ไก่ซื้อมา
ซื้อสุ่ม <laughs> ซื้อสุ่มแล้วใช่ไหมฮะหญิงเพชรหญิงเพชรชอบแบบนี้ อืม
ไก่ซื้อมากินครับ
อะไรนะ
ไก่จะซื้อมากินครับ
กะว่าจะซื้อมากิน ก็เลยเซอร์ไพรส์เลย
งั้นเราแบ่งให้
ครับ
อ่ะมาที่หญิงเพชรแบ่งฮะ
ก็ได้
นี่นะผม
ไม่เป็นไรครับ
แต่แต่น้องนายอย่าให้เห็นโลโก้นะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนนะต้องขอ
กล้อง
ได้พี่
ต้องขออภัยด้วยนะฮะบางทีเนี่ยโลโก้สินค้าเนี่ยเราไม่สามารถ ลงลงใน YouTube ได้นะเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาไม่ได้จ้างเรานะฮะ เราไปถ่ายเนี่ยมันอาจจะผิดลิขสิทธิ์ก็ได้อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ น้องหนุ่มไปเอาแก้วมาให้พี่อันหนึ่งดิ เดี๋ยวผมเปิดให้นะ
แล้วเจ้าทั้งสองช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาหาพี่แฟรงค์เลยหรือ
นี่หันหน้าไปทางนี้
เพิ่งมาครับ พอดีไม่ว่างครับ
น้อง น้องนานก็ไม่ค่อยได้มาน้องนานอยู่บ้านก็ติดกันเลยนะบ้านพ่อบ้านแม่แต่น้องแต่น้องนานก็ส่วนมากจะอยู่บ้านพ่อบ้านแม่
อืมใช่พี่
อ๋อ
เราเราไม่ค่อยเห็น
เล่นในเกมครับ
เล่นเกมครับเล่นเกม
อยู่ในห้องนะ
แบบแบบที่แฟรงค์เล่นใช่หรือไม่
ใช่เป็นเกมที่ผมเล่นเหมือนกันคลายเครียดเฉยๆครับ นี่ ดอกไม้หนูกินไหมลูก
แต่พอแล้ว
แม่ไปเอาแก้วมาให้น้องดอกไม้หน่อยไป น้องหนุ่มกินป่ะ
อืมไม่กิน
นี่ครับ
เดี๋ยวนี้กัดได้
แต่น้องดอกไม้กินเยอะไม่ได้นะรู้ไหม
แก้กระเพาะ
คือคือโค้กเนี่ยเรานานๆเรากินได้
อะไร
โค้กเป๊ปซี่เนี่ยนานๆเรากินได้แต่ว่าถ้ากินบ่อยๆไม่สมควรนะ
นะครับผม
มันกัดกระเพาะ คือลูกอมแบบเนี้ยมันเป็นลูกอมที่สมัยผมตอนเด็กๆแล้วอ่ะ คือมันจะเขียนแบบ เนี่ย
มันจะมีคำคำคม
มันจะเขียน ใช่มันจะมีคำคมอะไรแบบเนี้ย
นี่คำคม ที่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลังลูกอมเนี่ยมันจะมีนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังมันบอ
ปากจะคม
ใช่
กว่า เจอ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ใส่หน้ากากเจอคุณน่ารักมากๆให้ทำยังไงนะครับ เราก็ต้องจีบนะทุกคนนี่ นี่ข้างหลังเนี่ย นี่ อ่ะน้องหนุ่มจีบให้กล้องดูดิ นี่นี่ชัดๆนะ
เห็นไหม
นะ อ่า
เห็นปะ
ไม่ค่อยชัดแต่ก็เห็น
เดี๋ยวนี้มันยังมีแบบนี้ด้วยนะ
อืม ก็รวมอยู่กระสุนเลยเนี่ยแต่คุณจะได้แม่นเลย อืมไม่ใช่ไม่กวน
มันมีเยอะมาก
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วพี่แฟรงค์เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงพวกผมก็ขอตัวกลับบ้านแล้วพี่
อืมอ๋อวาเลนไทน์
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยพี่
ใช่ครับ
วาเลนไทน์มาเซอร์ไพรส์ว่างั้น
ใช่ครับผม
ครับผม
อืม มาซะดึกเชียว
ใช่ครับนี่ก็สี่ทุ่มแล้วพี่ก็จะกลับไปอาบน้ำ
ไม่เป็นไร จริงๆทุกคนตอนนี้ดึกเลยนะจริงๆเนี่ย เป็นหน้าที่ที่น้องดอกไม้จะต้องนอนละแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ก็อารมณ์อร่วยได้นะ คือน้องดอกไม้ก็จะนอนในห้องก็มีน้องพิมพ์ ตอนนี้น้องดอกไม้ก็ย้ายไปนอนกับน้องพิมพ์ละแล้วก็ ยิงเพชรคือผมเนี่ยนอนคนเดียวในห้องนะเพราะว่าผมต้องการความเงียบสงบที่สุดอะไรประมาณนี้
นั่นก็น้องใหม่ไม่ใช่เหรอพี่
อืมน้องใหม่ไม่ให้นอน
อ่ะ
วุ่นวาย
ไปพี่ว่าเดี๋ยวเรากลับก่อนดีกว่า
ชอบตื่น
ใช่
งั้นพี่แบงค์กลับ
มาเหรอ
เดี๋ยว
แล้วพี่งั้นกลับแล้ว
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาต
ท่าน
โอเคโอเค
ก่อนครับผม
มันดี
ขอบคุณเจ้าทั้งสองมากๆเลยนะ
ครับผมได้ได้
ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม ไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ตอนนี้ก็ดึกไม่ใช่หรอกทุกคนมันดึกดึกมากเลยจริงๆนะ
แล้วก็มันหนาวนะทุกคน
ก็นะครับผม บรรยากาศข้างนอกก็
นี่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ตามพวกผมทั้งสองคนกันด้วยนะทุกคน
หนาวมากครับผมเดี๋ยว ผมขออนุญาต ขอตัวไปก่อนนะทุกคน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ